สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับพี่อ้อคนหมอชิตนะคะ วันนี้พี่อ้อก็จะมารีวิวห้องอาบน้ำให้ผู้โดยสาร
เราก็มาเริ่มต้นกันตรง รถเลี้ยวเข้าเลยนะคะ บริเวณปากทางรถเลี้ยวเข้ากันเนาะ เราก็เดิน พอเราลงรถแล้วเราก็เดินไปนะคะ เดินตรงไปตามที่พี่อ้อเดินเลยนะคะ เมื่อเราเดินตรงไปแล้วเราก็จะเจอหลังคาแดงเนาะ แต่เราก็จะเดินบนอาคารนะคะ อันนี้พี่อ้อขี่จักรยานนะ เราเดิน บนอาคารแล้วก็ จะไปเจอห้องน้ำนะคะ ถ้าเราเดินอาคารหนึ่งเนาะ ที่อาคารหนึ่งหลังตู้ประชาสัมพันธ์จะมีคิวรถแท็กซี่มิเตอร์อยู่นะคะ ใครมองหารถแท็กซี่มิเตอร์ก็ด้านหลังประชาสัมพันธ์เลยนะคะ แล้วก็ รถตู้บางพลีก็อยู่ตรงอาคารหนึ่งเหมือนกันนะคะ เลยหลังรถตู้บางพลีมาก็จะเจอห้องน้ำ เมื่อเราเจอห้องน้ำแล้วเราก็เดินตามหลังคาอาคารเลยนะคะ จะไปด้านหน้า เสาธง ด้านอาคารซื้อตั๋ว แล้วก็อาคารรถตู้รถหรือรถโดยสารขนาดเล็กนะคะ ก็เดินได้ตรงไปได้เลยค่ะ อันนี้พี่อ้อก็จะให้ดูมุมกว้างๆก่อนนะคะ บริเวณอาคาร ชานชาลาขาเข้าที่รถมาจากต่างจังหวัดเราก็จะมาลงตรงนี้กันนะคะ ก็เดินตามพี่อ้อไปได้เลยเนาะ อันนี้บริเวณอาคาร2 อันนี้ตรง
เราจะเดินทางนี้หรือทางนั้นก็ได้นะคะ
ศูนย์อาหารนะคะก็จะมีร้านอาหารอยู่แค่ร้านเดียว เราก็เดินได้2ช่องทางนะคะ เดินตรงไปก็ได้และเดินทางซ้ายก็ได้นะ มันก็จะไปบรรจบ มันตรงนี้มันจะเหมือนเกาะกลางเนาะ ไปบรรจบกันพอดีล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวพี่อ้อเอารถจักรยานไปฝากเขาไว้แป๊บหนึ่ง คลิปนี้ก็
เฮ้ยเราไม่หาผู้โดยสารไปกับเราหรอ
จะพาไปดูห้องน้ำกันเนาะ
เรายืนรอ
ห้องอาบน้ำสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางมาแล้วก็ จะไป ไหนตอนไหนก็อยากอาบน้ำนะคะ
ตัดออกก่อนก็ได้
มีเพื่อนๆถามกันมาหลายคนนะคะ
แต่ถ่ายคลิปไปด้วย ไปไหนคะไปรถตู้ฝั่งนู้นป่ะเดินตามมาเลยค่ะหนูไปไหนอะ บางใหญ่บางใหญ่ไปรถไอ้นี่974ได้รถสุพรรณ 974ไม่มีรถหนูมีแต่รถแท็กซี่ตรงนั้นอ่ะ
ตรงนั้นไม่มีรถ
อันนี้ไปไหนคะ เราก็เป็นทางเดินเราจะผ่านหน้าห้องน้ำมานะคะ แล้วนี่เราก็ มันจะเป็นทางเดินทางเดียวที่ไม่ เดินทางไหนได้แล้ว แต่มันก็จะเป็นทางบังคับเดินนะคะ ทางนี้ก็จะไปขสมกไปขึ้นรถขสมกได้ เดินไปหน่อย เดี๋ยววันหลังเราก็เข้าขสมกให้ลูกค้าดู อะไรนะ ไม่เห็นอ่ะ เอาไปแล้วมั้ง
เป็นทางเนี้ย
หลงก็ไม่หลง เดินล้อๆมาอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ไม่รู้ก็จะไม่รู้นะคะ ก็จะเดินหลงๆแล้วก็ จะไปทางไหนก็ยังไม่รู้เลย พูดมั่งก็ได้นะการ
<laughs> พามาเดินดูต้นไม้
หน้าอาคารที่ หน้าเสาธงก็ต้องเดินทางนี้เหมือนกันนะคะ
เดินได้เส้นทางนี้เส้นทางเดียวค่ะ
เราก็ใกล้จะเจอทางออกกันแล้วนะคะ เจอเซเว่นแล้ว
ถ้าเราเดินมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ทางซ้ายมือเราก็จะไปด้านหน้าเสาธงเนาะ ขวามือก็จะเป็นอาคารรถเล็ก
มาถึงก็จะเป็นทางตันสามแยก ก็จะเจอเซเว่นพอเจอเซเว่นนะถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็จะไปหน้าอาคาร เลี้ยวซ้ายก็จะไปหน้าอาคารนะคะ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาหน่อยหนึ่งเนาะ
นี่เราเลี้ยวขวาจะไปดูทางไปรถตู้นะคะ
แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย พี่อ้อบอกว่ามองเห็นถนนมันมองไม่เห็นเนาะ เพราะว่ามันมีร้านค้าบังอยู่ ก็ตั้งแต่โควิดมาก็ร้านค้าก็จะไม่ ค่อยมีน้อย อ้าวมีกางเกงช้างด้วยนี่ไง ทางนู้นไม่รู้มีเป็นทางเด็กหรือเปล่า นี่นะคะพอเราออกมาแล้วเราก็จะมาเจอขนม
แล้วเราก็มองไปด้านขวานะคะ เราก็จะเห็นห้องน้ำฝั่งโน้นก็จะเป็นรถตู้ เดี๋ยวเรามองไปด้านขวามือนะคะ พี่อ้อก็จะไปหยุดยืนตรงกลางให้ดูนะคะเพื่อนๆ
มีน้องๆเขาถามมาหลายคนเนาะว่าห้องอาบน้ำที่หมอชิตมีไหม พี่อ้อก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าไม่เคยมาอาบ ก็เลยไม่รู้ตอนนี้เดินมาถามพี่เขาแล้วเนาะก็มีห้องอาบน้ำนะคะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ฝั่งนู้นจะเป็นอาคารรถตู้นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของรถเมล์เนาะด้านหลังนี้เป็นรถเมล์นะคะก็ห้องอาบน้ำห้องสุขาก็จะอยู่ตรง จุดทางขึ้นสะพานลอย
ทางเข้า
ทางเข้ารถเมล์นะคะเดี๋ยวเราก็ เข้าไปดูห้องอาบน้ำกันดีกว่า นี่นะคะ นี่ ก็จะเป็นทาง นี้นะคะ ไหนนี่จะเป็นป้าย ห้องอาบน้ำห้องสุขาจะใหญ่ๆหน่อยจะมีเซเว่นแต่เซเว่นปิดไปแล้วเราจะมีข้างเซเว่นแล้วกันแต่เซเว่นปิดไปแล้วนะคะมีเซเว่นที่หมอชิตนี่แหละที่ เขาไม่เปิดนี่นะคะ เขาจะเปิดตอนตี 4
คนไทยเปล่า
ค่ะ
คนไทยหรือเปล่า
เขาจะเปิดตอนตี 4แล้วก็ปิด 3 ทุ่มนะคะ ก็ห้องอาบน้ำพี่อ้อมไม่ต้องเข้าไปดูหรอกเนาะ
ก็ไปดูดิ
ไม่ได้เอาตังมา
ไม่เป็นไร
นี่นะคะค่าอาบน้ำ15 บาท มีสองฝั่งผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ
เนี่ยดูดิดูถ่ายดิ
อยากนี่นะคะคนเก็บตังค์ถามพี่เขาได้นะคะ
ไหนดูดิดูหน้าจอหน่อยดิ
ค่า เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็ ค่าห้องค่าอาบน้ำ15 บาทฝั่งผู้หญิงแล้วก็ฝั่งผู้ชายนะคะ เราก็รู้แล้วถ้าเราเดินมาจากทางนู้นก็เดินมาจากทางพี่อ้อมเมื่อกี้นะคะ
แจกโล่เลยนะ
โอเค
แจกโล่เลย
เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะห้องอาบน้ำที่หมอชิตอยู่ตรงไหนเนาะเปิดตี 4ถึง 3 ทุ่มส่วนมากก็จะมาตอนเช้ากันเนาะผู้โดยสาร
จ้ะ
มาอาบน้ำกันตอนเช้ามีฝั่งละห้องไหมเปล่าป้า ฝั่งละ2 ห้องใช่ไหมคะ มีฝั่งละ2 ห้องนะคะห้องอาบน้ำ แต่ว่า อยู่ตรงนี้ก็ดีเนาะป้ายแจ่มๆเนาะผู้โดยสารลงมาก็เห็นเลยเนาะมีห้องน้ำ ห้องน้ำฝั่งนี้เราก็ จะเสียตังค์3 บาทนะคะเป็นของเอกชนนะ ไม่ใช่ของบขส.ฝั่งข้างในนะคะ
อืม
เราก็ได้รู้กันแล้วว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนอย่าลืมนะคะใครที่ชอบคลิปที่พี่อ้อทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่อ้อด้วยนะคะอย่าลืมค่ะเพื่อนคุณอยู่หมอชิตค่ะมีอะไรถามมานะคะ